ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ริมแม่น้ำนครชัยศรีค่ะเพราะว่าเราจะพาไปสัมผัสกับที่พักแห่งหนึ่งค่ะที่อบล้อมไปด้วยธรรมชาติต้นไม้น้อยใหญ่ให้บรรยากาศอบอุ่นเหมือนมาอยู่บ้านญาติเลยค่ะกับที่นี่เลยบ้านริมน้ำพนาวนานั่นเองค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือน้องพีครับทุกคนค่ะนี่คือน้องพีค่ะเป็นเจ้าของบ้านริมน้ําพนาวนาแห่งนี้นั่นเองโอ้โหพอเดินเข้ามาข้างในนะคะรู้สึกแบบร่มรื่นมากอุ้ยมีไอ้น้ามาด้วย<อ>แล้วก็ <มา S 1> รู้สึกว่าโอ้เป็นแบบสไตล์การตกแต่งที่มันกึ่งกึ่งโลคอลกึ่งกึ่งโมเดินเหมือนกันเนาะอยากรู้จังเลยว่ามีที่มาที่ไปยังไงอะคะน้องพีครับก็บ้านหลังนี้นะครับสร้างขึ้นมาตอนช่วงโควิดพอดีอะไรเงี้ยครับก็ด้วยความที่คุณพ่อผมเขาอยากจะให้มีสถานที่สําหรัับพก่ำ ครอบครัวครับแล้วก็โดยเฉพาะอมองผมที่เขาแก่แล้วอะไรเงี้ยอยากให้อม่าเขาได้มาอยู่ริมน้ําผ่อนคลายอะไรเงี้ยครับก็เลยมาเจอที่ตรงนี้ครับแล้วก็สร้างเป็นบ้านพักขึ้นมาตรงนี้อ,อย่างที่เรารู้กันครับพอโควิดช่วงแรกๆเนี่ยเราทุกคนทําอะไรกันไม่ได้เลยเนาะแล้วก็เพิ่งจะมามีปีที่ผ่านมาเนี่ยครับที่ทุกอย่างเริ่มซาลงเนาะทุกคนเริ่มกลับไปใช้ชีวิตปกติทีนี้พอ ผมเห็นบ้านเราไม่ไม่ได้ถูกใช้งานเนี่ยครับบ้านมันก็จะเหงาแล้วก็มันก็ผมเห็นมันก็รบมันก็อะไรอะไรเงี้ยครับก็เลยอยากจะทําให้บ้านมันกลับมามีชีวิตชีวาอะไรเงี้ยครับก็เลยลองขอพ่อคุณแม่เอามาทําเป็นโฮมสเตย์เล็กๆดูโอแล้วแบบนี้ที่นี่แบบออาเป็นกี่โซนยังไงบ้างหรครับก็ในบ้านพักนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสามโซนด้วยกันครับหลักๆก็จะมีเป็นโซนบ้านพักที่จะแบ่งออกเป็นสี่หลังนะครับแล้วก็จะมีเป็นโซนคาเฟ่สาหรับนั่งทานอาหารอะไรเงี้ยได้แล้วก็จะมีเป็นโซนลานกลางบ้านที่จะ โอ้โหคราวนี้อยากเห็นแล้วค่ะน,น้องพีเดี๋ยวไปชมด้าน<ม>ในกันเลยดีกว่าดีเลยครัขออนุญาตไปบุกบ้านนะคะได้ครับเชิญเลยครับผมเราเริ่มจากไปชมห้องพักก่อนเลยเนาะใช่ครับก็เดี๋ยวเชิญขึ้นทางนี้เลยครับไปค่ะ โอ้ห oh, สวยงามมากเลยครับก็ตรงโซนนี้นะครับก็จะมีบ้านพักทั้งหมด3หลังก็จะเป็นบ้านพักที่ยกสูงขึ้นมาทั้ง3าหลังเลยครับก็จะมองเห็นแม่น้ําได้ค่อนข้างชาัดทีเดียวครับก็หลังที่จะพาไปดูก่อนเนี่ยเอาไปหลังนี้แล้วกันครับ uh huh. บ้านหลังนี้จะชื่อบ้านระดาวันนะครับ uh huh. ก็ถ้าสังเกตเนี่ยบ้านแต่ละหลังก็จะมีชื่อเรียกชื่อของแต่ละหลังเนี่ยก็จะตั้งตามต้นไม้หรือว่าดอกไม้ที่เหมือนอยู่ตามรอบๆบ,บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ oh, หลังแรกเ,เข้าไปชมหน่อยนะได้ครับดีเลยครับเชิญเลยครับ โอุ้ยแบบเป็นฟิลสไตล์แบบว่าห้องนอนที่แบบมีความโฮมมี่เหมือนมาอยู่บ้านอะไราบเงี้ สเสน่ห์ของห้องนี้จริงๆก็อยู่ที่ตรงนี้แหละครับก็คือความที่เขาจะดูอบอุ่นหน่อยอใช่คือจะโคซีมากๆห้องนารักมาอย่างห้องนี้นี่คืออยู่ได้ประมาณกี่ท่านคะครับก็ปกติบ้านพักทุกหลังจะอยู่ได้2ท่าน,นนะครับเป็นรวมอาหารเช้าด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดมากันสท่านหรือว่าสีท่านครับจริงๆก็สามารถเสริมที่นอนเพิ่มเติมได้ไม่ต้องเปิดบ้านใหม่อีกหลังหนึ่ง<อ>ครับก็ตรงโซนนี้นอนตรงนี้เลย,เลยใช่คือมาเป็นโซฟาเบดเนาะที่นั่งกับพื้นเราก็สามารถปรับให้สามารถนอนได้แล้วก็แม่บ้านเนี่ยจะเอาพวกผ้าปูหรือ เอาผ้าห่มหมอนอะไรเงี้ยเข้ามาให้ผู้ใหญ่หนึ่งท่านเนี่ยจะเสริมที่700บาทรวมอาหารเช้าแต่ว่าปกติถ้าเป็นเด็กๆอะไรเงี้ยครับเราก็จะให้เข้าพักฟรีอเห็นตรงนี้เป็นห้องน้ำใช่ไหมใช่ครับ,รบเป็นห้องน้ำครับนแอบไปชมหน่อยดีกว่าห้องน้ําเป็นยังไงบ้าง โอห้องน้ําก็แบบมีแสงธรรมชาติแล้วก็สามารถเปิดออกไปทําไมถึงต้องมีแบบอ่างอาบน้ำแล้วแบบเปิดโล่งอย่างนี้เห็นวิวด้วยอ่ะครับก็เราอยากให้บ้านพักทุกหลังก็คือสามารถพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ,รบก็บางคนงหลายๆคนก็คงเวลาไปพักผ่อนก็ชอบแช่น้ำํำร้อนใช่นี่เราก็เลยเรบด้วยความที่บ้านขายกลอยด้วยเนี่ยก็จะมองเห็นมาจนถึงแม่น้ําได้เลยครับ โอ้โหเห็นห้องนี้แล้วนะคะทั้งแบบในโซนห้องน้ําแล้วก็แบบห้องนอนนะอยากจะรู้จังเลยว่าราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับถ้าเกิดเป็นวันจันทร์หรือว่าเป็นวันธรรมดาทั่วไปอะไรเงี้ยครับราคาบ้านพักก็จะต่ำที่สุดอยู่ที่ราคาบ้านหลังละสองพันห้าครับใช่บ้านพักรวมอาหารเช้าใช่ครับราคาเดียวกันหมดเลยทั้งสี่หลังแล้วก็มีรวมอาหารเช้าด้วยรับรวมอาหารเช้าของแขกสองท่านนะครับใช่อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดมีพักเพิ่มก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มแต่แล้วแต่เป็นกรณีไปต้องให้ทางน้องพีพิจารณาอีกทีนะคะถ้าเป็นเด็กๆก็อาจจะไม่ได เพิ่มอะไรแบบนี้ใช่ครับก็ดูเป็นเคสไปอโอเคคราวนี้เราชมห้องนี้ไปแล้วห้องอื่นๆก็จะมีดีไซน์การตกแต่งที่ไม่เหมือนกันอีกด้วยไม่เหมือนกันครับผมเราไปชมห้องอื่นได้ยังไงไ <ป S 2> เดี๋ยวพาไปดูไปค่ะไปห้องข้างๆนี่กันป่ะครับจริงๆบ้านหลังที่สก็จะอยู่แค่ตรงนี้เองครับชื่อบ้านดอกพุทธ อ๋อมีชื่อหนึ่งด้วยแสดงว่าตรงน,นี้ก็คือมีดอกพุดธเยอะอะใช่ครับก็หน้าบ้านเขาจะเป็นดอกพุดธจะเชิญขึ้น,น,นมาก็จะมีแบบพื้นที่แบบเชื่อมถึงกันหมดเลยใช่ครับผมอ,อันนี้ก็คือห้องดอกพุดธนะคะคือจะมีเลเยอร์อีกแบบนึงแล้วก็จะมีสเต็ปขึ้นไปแล้วก็เป็นที่นอนอยู่ข้างบนใช่ครับอ๋อก็ให้ความรู้สึกอีกฟิลหนึ่งเหมนกันนะแต่ว่ามันก็ยังมีความแบบโคซี่โคซี่อยู่ใช่ครับแล้วก็เนี่ยครับสังเกตได้ฟังก์ชันห้องจะเหมือนกันทุกอย่างเลยต่างกันแค่การดีไซน์ ห้องเขาจะดูมีมิติมากกว่าดูเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นใช่ครับผมโอ้หห้องนี้ก็จะได้วิวอีกแบบหนึงด้วยนะคะพักได้2คนเหมือนกันใช่ครับ2คนเหมือนกันครับแต่ว่าก็จะเสริมที่นอนได้เหมือนเดิมนะครับก็ข้างล่างที่เป็นโซฟาเบดก็เหมือนเดิมเลยวิวห้องนี้ก็จะแบบได้เห็นวิวตรงกลางใช่ตรงนี้จะเป็นตรงกลางรีสอร์ทพอดีครับ แล้วอย่างห้องนี้ราคาเป็นยังไงคะครับก็ราคาจะเหมือนกับห้องที่แล้วเลยครับคือบ้านพักทุกหลังเนี่ยราคาเท่ากันหมดเลยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก2,500-2,900แล้วแต่เดือนแล้วแต่ช่วงก็คือไม่หนีจากนี้ไม่หนีจากนี้แน่นอนก<อ>็ถือว่าราคาแบบโอเคเลยนะเลือกห้องพักได้ตามใจชอบนะว่าใครแบบอยากชอบห้องแบบเป็น layout เเแบบไหนเห็นอยู่อะไรใปะงั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อได้ครับไปค่ะันก็เปน็นอีกหนึ่งหลังครับผม ก็หลังนี้จะพิเศษกว่าหลังอื่นนิดนึงครับตรงที่หลังอื่นเขาจะอยู่ด้วยกันติดกันใช่ไหมครับแต่หลังนี้ก็จะได้ความเป็นส่วนตัวมากกว่าเพราะว่าเขาแยกออกมาเลยหหลังใช่ <c oughs> จริงๆแล้วหลังนี้เนี่ยมองเห็นวิวชัดที่สุดเลย <c oughs> ใช่ครับเพราะว่าเขาจะไม่มีต้นไม้บังเลยคือพอมองไปแล้วมันจะค่อนข้างโล่งใแต่ว่าคือจริงๆอ่ะสามหลังเมื่อกี้วิวข้างบนก็สวยนะคือมันมันได้คนละฟิลกันหมดทุกหลังจริงๆอ่ะเป็นคนละแบบคืออยู่ที่ว่าเราเราชอบแบบไหนอยากจะพักแบบไหนซึ่งห้องนี้เลยเอาก็ไม่เหมือนกันอีกไม่เหมือนกันครับคือมีความรู้สึกว่าสเปซเขาค่อนข้างเหมือนแบบจะกว้างกว่ากว้างกว่าครับอันนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าจะกว้างกว่าห้องอื่นๆด้วยความที่เราเอาไว้รองรับผู้สูงอายุเนี่ยสเตปภายในห้องนะครับก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับในห้อง เหมือนกันใช่เหมาะมากๆเลยค่ะกับการมาเป็นครอบครัว คราวนี้เราก็ได้ชมห้องพักแต่ละแบบไปแล้วนะคะต้องบอกเลยว่าคือน่าอยู่ทุกหลังจริงๆคะ่ะคืออยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสจริงๆนะแต่เห็นว่าพี่บอกว่าที่นี่คือไม่ใช่มีแค่โซนที่เป็นห้องพักอย่างเดียวใช่ครับก็จะยังมีโซนคาเฟ่ยอยู่ด้วยครับก็อยู่ใกล้ๆนี่เองครับเดินไปไม่ไกลแสดงว่าต้องมีของกินวันนี้เตรียมเมนูเด็ดๆเอาไว้แล้วหรือเปล่าคะแน่นอนครับผมที่นี่ตอนนี้เมนูซีเนจเจอร์ของเราจะเป็นผัดผักบุ้งไฟแดงผัดผักบุก้งไฟแดงของเราจะไม่เหมือนกับที่อื่นเฮ้ยไม่เหมือนอยัางไงาเดี๋ยวต้องไปดูกันค่ะ ต่อไปครับผม,มก,ก็คือผัดผักบุ้งตรงนี้นะครับเวลาลูกค้าสั่งเนี่ยเราก็าจะให้คุณป้าที่เป็นแม่บ้านเนี่ยครับเขาก็พายเรือไปเก็บมาสดๆสเลยจากแม่น้ำตรงนี้นี่เองอเใช่ครับ The destination. The destination. ย่างบ้านหลังนี้ที่เห็นอยู่ก็คือเป็นบ้าน้องพีใช่ครับเป็นบ้านที่บอกว่าพีอยู่เองอครับแล้วก็ตรงเนี้ยที่เรายืนกันอยู่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ของลานกลางบ้านนะครับที่ชิวติดกระริมแม่น้ําเลยแล้วก็จะติดกับส่วนกลางก็ตรงเนี้ยจะเป็นสระว่ายน้ำะนะครับด้วยความที่คุณพ่อผมเขากลัวว่าถ้าไม่มีสระว่ายน้ําเดี๋ยวหลานๆจะไม่มาหาเ,เล็กใช่ใช่คเด็กๆก,ก็ชอบมาเล่นน้กานนกันอะไรเงี้ยครับก็คุณพ่อผมก็เลย จัดมาเลยครับสึ่งสะแต่ว่าสระว่ายน้ำอันนี้ก็คือคนที่มาพักก็สามารถใช้บริการ,าารได้ไห<ช>มใช้ได้ใช้ได้ทั้งวันเลยครับผมก็สะเนี่ยจะปิดอยู่ประมาณสัก3ามสี่ทุ่มเมืเม่อกี้น้องพี่บอกว่ามีที่เป็นคาเฟ่ด้วยใช่ครับอยู่ฝั่งนี้เองครับผมไาเราไปดูคาเฟ่กันดีกว่าครับผมเช่เลยครับ ขนาดวิวที่คาเฟ่ก็ยังสวยเลยนะคะเนี่ยแล้วก็แบบเปิดโล่งมากเลยอ่ะใช่ครับแล้วก็ที่สังเกตเลยครับได้คือพื้นที่ทุกส่วนนะครับเราจะพยายามทําให้เชื่อมถึงกันหมดเลยนี่ถ้าเกิดว่าลูกหลานเราเล่นน้ําอยู่อะไรเงี้ยเราก็นั่งจิบกาแฟอยู่ตรงเนี้ยก็แล้วก็ดูได้ใช่ดูได้ใกล้ชิดเลย <c oughs> แล้วอย่างคาเฟ่ตรงนี้คือจริงก็สําหรับคนที่มาพักที่นี่อย่างเดียวหรือว่าคนข้างนอกก็มาได้เราจะเน้นอ่าบริการเฉพาะลูกค้าที่มาพักเท่านั้นนะครับก <c oughs> ็อย่างที่บอกว่าเราต้องการทําให้ที่พักของเราเนี่ยเป็น p r i v a t มากที่สุดขอภัยที่ว่าเราไม่สาาาามรรถับลูกค้้ แล้วอย่างเมนูที่จะสั่งที่นี่ได้หรือว่าช่วงเวลาที่จะสั่งได้นี่คือได้ทั้งวันไหมคะเราจะแนะนําเป็น last order เนี่ยประมาณสักหกโมงเย็นครับไม่เกิน<ม>เพราะว่าส่วนมากที่ลูกค้าจะสั่งกันก็คืออาหารเย็นใช่ไหมครับแล้วช่วงเวลาที่ดีที่สุดของที่เนี่ยครับก็คิดว่าคงจะเป็นช่วงพระอาทิตย์ตกดินจะได้ทานข้าวไปด้วยแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดินไปด้วยโอ้โหบรรยากาศดีเลยทีเดียวนะคะก็อยู่ริมน้ําด้วยเนาะแล้วก็ชมแบบบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินได้เนี่อย่างที่บอกว่าโซนคาเฟ่ตรงนี้คือสามารถสั่งเป็นเมนูประมาณไไหนด้้บาง ครับก็หลักๆเราจะมีเป็นเครื่องดื่มนะครับหลากหลายแนวเลยก็จะมีเป็นพวกกาแฟเป็นพวกน้ำผลไม้ปั่นอะไรแบบนี้ครับ<ม>แล้วก็อย่างถ้าเกิดลูกค้าเกิดหิวขึ้นมาระหว่างวันเนี่ยปกติแล้วครัวซองเนี่ยจะอยู่ในอาหารเช้า<ม>ใช่ไหมครับ<ม>แต่ว่าก็สามารถให้เราอบให้ทานได้เหมือนกันระหว่างวันใช่ครับผมแล้วก็ในส่วนของหวานเนี่ยอันนี้จะไปตามหามาจากร้านนูนร้านนี้บ้างตามละแวกเนี้ยแหละครับ<ม>แล้วก็จะสลับสับเปลี่ยนกันมาลงใช่คือถ้าเกิดมาแต่ละช่วงก็จะเจออะไรที่ไม่ซ้ำไนด้วยโอนกยนใชเลยค่ะ คราวนี้ก็มีอีกหนึ่งไฮไลท์นั่นก็คืออาหารของที่นี่นั่นเองเขาบอกว่ามีความพิเศษด้วยในแต่ละเมนูจะพิเศษยังไงเดี๋ยวให้หน้องพีช่วยเล่าดีกว่าครับเมนูแรกที่จะขอแนะนำนะครับก็คือจะเป็นผัดผักบุ้งไฟแดงตัวนี้เลยครับก็คือผัดผักบุ้งตรงนี้นะครับเราก็เวลาลูกค้าสั่งเนี่ยเราก็จะให้คุณป้าที่เป็นแม่บ้านนยครับ <c oughs> เขาก็พายเรือไปเก็บมาส,สดๆเลย <c oughs> จากแม่น้ำตรงนี้นี่เอง <c oughs> ใช่ครับ <c oughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ลูกค้าสั่งเนี่ยเราพอแล้วเราไปเก็บมาสดๆเนี่ยเรามาผัดมันก็จะกรอบ อร่อยเป็นพิเศษอ,อะไรเงี้ยครับนี่ก็จะเป็นเมนูไฮไลท,ท์ที่เราแนะนําให้ให้ลูกค้าทุกท่านที่เขามากันผัดผักมุ้งไฟแดงแบบเก็บสดๆเลยนะเมนูต่อไปที่จะขอแนะนําก็จะเป็นกุ้งเผาแล้วกันครับอ,อันนี้ะจะมีประวัตินิดหน่อยก็คือตัวผมเองเนี่ยจะมีญาติอยู่ที่ทางฝั่งแม่กลองอะไรเงี้ยครับแล้วญาติของผมเขาทําเรือประมงเราก็เลยเหมือนจะคอนแทคกับเขาให้เขาแบบว่าเวลาเขาได้กุ้งมาจากทะเลอะไรเงี้ยครับก็จะให้เขาขัดมาให้เลยใช่เพราะฉะนั้นก็คือจะส่งตรงมาจากแม่กลองอะไรประมาณนี้ ขอแนะนําเป็นยำวุนเส้นทะเลครับแล้วก็เป็นต้มยํา กุ้งน้ำคนกันแล้วกันใช่ครับแล้วมีอีก่านี่คือเป็นเมนูอาหารเช้าใช่ไหมคะใช่ครับเป็นอาหารเช้าครับก็อาหารเช้าหลากัหลกๆจะมี3อย่างนะครับและอย่างที่เห็นเนี่ยก็จะมีเป็นอเมริกันเบรคฟาสต์กับเป็นชุดไข่กระทะแล้วก็จะมีการอบกระซองส,งสดๆ,ๆใหม่ๆมาใ,ให้ด้วย<ห>ใช่คืออยากบอกว่าตอนนี้คือกลิ่นหอมมากเลยนะคะแล้วก็คืออาหารเช้าแต่ละจานเครื่องเขาแน่นมากเลยนะแ,นนแล้วก็แบบว่าจานหนึ่งคืออิ่มเลยนะใช่ครับยังไม่หมดนะคะยังมีน้ําด้วย โหสีสันสดใสมากก็น้ำนะครับไฮไลท์ของที่นี่ส่วนมากที่เราจะแนะนาให้ลูกค้าเนี่ยจะเป็นน้ําผลไม้ปั่นอะไรก็ได้อย่างเช่นที่ตั้งอยู่บนโต๊ะเนี่ยก็จะมีเป็นน้ําส้มปั่นนะครับมีน้าแตงโมปั่นแล้วก็อันนี้จะเป็นมะพร้าวปั่นใช่ครับก็เครื่องดื่มพวกนี้นส่วนมากลูกค้าก็จะชอบเพราะว่าเหมือนเขามาอยู่กับธรรมชาติทั้งทีอะไรเงี้ยก็ เหมือนได้การได้ทานผลไม้อะไรเงี้ยครับมันก็ค่อนข้างเข้ากันดีเข้ากับบรรยากาศแล้วก็ชื่นใจด้วยใช่ครับผมเย็นๆคราวนี้อยากชิมแล้วล่ะค่ะไดขาปีเขาเลยครับผมน่ากินทุกเมนูเลยเลือกไม่ถูกเลยเนี่ยขอชิมทั้งหมดนี่เลยแล้วกันนะได้ครับมาค่ะเลยค่ะอืมอร่อย ด,ดมาย่อยซะหน่อยดีกว่านะ้วกตรงนี้แน่นเลยก็ตรงนี้นะครับเราจะอยู่กันที่ท่าน้ำ<ม>ก็เดี๋ยวพี่จะพาพี่แถวไปพายเรือกัน<อ>นะครับ The ครับพี่แพลวอาหารที่ทานเป็นไงบ้างครับโห oh, อร่อยทุกเมนูเลยค่ะคือเซอร์ไพรส์มากทำไมผักบุ้งม,มันกรอบขนาดนี้ก <c oughs> ็ <c oughs> บอกแล้วว่าให้เพิ่งเก็บมาสดๆเลยครับอ้ oh, คือแบบพอกินสดๆแล้วคือมันกรอบมากไม่มีความเหนียวเลยส่วนกุ้งนี่คือแบบ เนื้อ <c oughs> เน้นๆนะคือกินแค่แบบชิ้น2ชิ้นตัว2ตัวนี่คือก็ก็อิ่มแล้วครับทุกเมนูอร่อยมากเลยน้องเพียดีใจที่พี่แพลชอบนะครับก็เพิ่งกินอิ่มๆก็เลยจะพาพี่แพลวออกกาลังกายซะหน่อยอดีเลยค่ะมาย่อยซะหน่อยดีกว่านะครับก็ตรงนี้แน่นเลยก็ตรงนี้นะครเราจะอยู่กันที่ท่าน้ําก็เดี๋ยวพี่จะพาพี่แพลไปพายเรือกันนะครับ แล้วพี่สามารถภายไปได้ถึงประมาณตรงไหนเนี่ยน้องเพีครับก็ถ้าเกิดดูตรงนี้ครับเราก็จะมีบริเวณที่จัดเอาไว้ให้อยู่แล้วนะครับจะไม่แนะนําให้พายออกไปไกลกว่านี้ก็คืออย,อยู่ในบริเวณนี้หน้ารีสอร์ทเนี่ยครับก็จะปลอดภัยที่สุดงนั้นพี่ขอไปไพายเรือก,ก่อนแล้วกันนะได้ครับโอเคไปกันค่ะครับ ครับพี่แพลมาเที่ยวบ้านพี่วันนี้โหบ้านอุพีน่าอยู่มากเลยค่ะแล้วก็ห้องพักแต่ละห้องที่ให้แขกมาพักได้คือน่าอยู่ทุกห้องจริงๆอ่ะอาหารที่นี่ก็อร่อยมีกิจกรรมให้ทําเยอะด้วยแล้วก็ที่สําคัญนะคะอย่างหนึ่งที่พี่ชอบก็คือว่าแม่น้ําสายเนี้ยคือเรือมันไม่ได้สัญจรเยอะมันทำให้แบบ,ร,บรู้สึกว่ามาพักผ่อนจริงๆแล้วก็ให้บรรยากาศที่เงียบแล้วก็สงบมากๆ <c oughs> ถือว่าดีมากๆจริงค่ะอยากจะแนะนําเลยนะคะใครที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็แวะมาได้ฝากช่องทางติดต่อ,อน,นิดนึงดีกว่าท้องพีได้ครับก็ถ ใครที่สนใจนะครับอยากจะจองห้องพักสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องทาง f c e e o o o นะครับกับช่องทางไลน์นะครับที่พนาวนาครับมีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมทักเข้ามาได้เลยนะคะบอกก่อนเลยว่าต้องรีบจองนะคะเพราะว่าคนเข้ามาพักทุกวันจริงๆค่ะเชื่อว่าใครที่ได้มาก็ต้องติดใจอย่างแน่นอนเลยค่ะอย่าง้นวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีครับ สำหรับช่วงสำรวจรอยยิ้มผลิตความสุขเดอะซีรีส์วันนี้นะคะจะพาไปชมภารกิจปกป้องทรัพยากรใต้ท้องทะเลไทยของเหล่าอาสาสมัครที่เปลี่ยนเรื่องน้อยนิดให้มีคุณค่ามาหาศาลกับตอนทุ่นหยุดภัยค่ะจะเป็นยังไงไปชมกันเลย คุณกำลังอยู่กับสำรวจร้อยยิผลิต,ลตความสุขบายพิธี EP <c oughs> กับกิจกรรมที่จะเปลี่ยนเรื่องน้อยนี้ให้มีคุณค่ามหาศาลและว,วันนี้ครับเราอยู่กันที่เกาะเต่าจังหวัดสุราธานี <c oughs> กับภารกิจปกป,ป้องแนวปะการังและนี่ก็คืออาสาสมัครทั้ง7คนจากชมรมดำน้ำปอตทอสอพออัดเดียวนะ มันต้องเจ็ดคนสิอา้าวหายไปไหนคนนึงอะ่ะเอา้าดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยใครช่วยดูพี่เขาก่อนโอ้ยทีมงานโอ้ยดูแลกันหน่อยเริ่มต้นได้สวยครับคืออย่างนี้ครับต้องเล่าย้อนไปน,นิดนึงนะครับวิกฤตป,ปะาารังฟอกขาวเนี่ยเริ่มมีผลต่อความสวยงามของทะเลไทยและส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่แก่ความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศท,ทางธรรมชาติใต้ท้องทะเล ซึ่งเป็นทรัพยากรที่ป็นจุดเริ่มต้นของการประมงมการท่องเที่ยวแหล่งอาหารอาชีพและรายได้ของคนจำนวนมากปตทอสอาพาจึงร่วมมือกับพันธมิตรจัดทำโครงการแหล่งเรียนรู้เรือหลวงไทยใตย้ทะเลครับโดยการนำเรือรบหลวงที่ปลดประจำการแล้วอันได้แก่เรือหลวงปราบและเรือหลวงสัตตูดมาวางลงสู่ท้องทะเลเพื่อสร้างให้เป็นปะการังเทียมขนาดมาหึมา จนกลายเป็นแหล่งดำน้ำที่สร้างโดยมนุษย์ที่เป็นที่รู้จักในหมู่ดักดำน้ำทั่วโลกเพื่อลดผลกระทบจากการดำน้ำในแนวปะกการังธรรมชาติเมื่อมีปะกการังเทียมมาทดแทนแนวปะกการังธรรมชาติก็มีโอกาสได้ฟื้นตัวเร็วขึ้นระบบนิเวศก็กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งนอกจากโครงการแหล่งเรียนรู้เรือหลวงไทยใต้ทะเลแล้วมตะทะสพยังได้จัดทำทุนจอดเรือเพื่อช่วยแก้ปัญหาการทิ้งสมอทำลายแนวปะการางัง เพราะทุกครั้งที่มีการทิ้งสมอหนักเป็น10กิโลกรัมลงทะเลนั่นหมายถึงแนวปะการังใต้น้ําจะมีโอกาสแตกหักและตายได้ถ้าแนวปะการังตายฝูงปลาน้อยใหญ่ก็จะขาดที่อาศัยหลบภัยจนเสี่ยงสูญพันธุ์ซึ่งจะเกิดผลกระทบกับระบบนิเวศห่วงโซ่อาหารนั่นจึงเป็นที่มาของภารกิจปกป้องแนวปะการังในวันนี้นะครับอาสาสมัครของเราเนี่ยต้องทำการเปลี่ยนทุนจอดเรือ ที่สึกหลอจากการเวลาและน้ำทะเลซึ่งมันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับต้องเรียนรู้วิธีการผูกเงื่อนต่างๆจากผู้เชี่ยวชาญ่อลงไปผูกเชือกใต้น้ำจะได้คล่องแคล่วและผู้เชี่ยวชาญด้านการผูกทุนที่จะมาสอนเราในวันนี้นั่นก็คืออาสาสมอรจากชมรมรักเกาะเต่าซึ่งเป็นการรวมตัวกันของชุมชนและผู้ประกอบการบนเกาอเต่าเพื่ออนุรักษ์และดูแลทร,รัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่น และให้ความรู้ความเข้าใจกับชุมชนถึงการท่องเที่ยวเกาะเต่าอย่างยั่งยืนนอกจากนี้ครับยังมีนักดำนำ้ําอาสาสมัครเช้าต่างชาติที่จะมาช่วยกันผูกเชือกที่มีขนาดใหญ่ให้เป็นเงื่อนสําหรับใช้กับทุ่นจอดเรือที่บ้าสตรองกว่านัีน้อยกระทั่งทุกคนช่วยกันผูกเงื่อนได้สำเร็จครับ ภารกิจต่อมากำลังจะเริ่มขึ้นที่กลางทะเลครับอาสา,า,าสมัครของเราเนี่ยจะต้องแบกออกเป็นสทีมนะครับนั่นก็คือทีมที่1จะต้องดำน้ำลงไปเพื่อที่จะทำการเก็บทุนชุดเก่าที่เปื่อยแล้วกลับขึ้นมาส่วนที่ที่2จะต้องคอยลำเลียงทุนชุดใหม่จากผิวน้ำไปให้ทีมที่1ทําการเปลี่ยนครับ แล้วตอนนี้อาสาสมัครจากพตทสองขอจะพาทุกคนดำดิ่งสู่ท้องทะเลไทยครับงานนี้บอกเลยว่าต้องทำง,งานกันเป็นทีมเพราะทั้งเชือกทั้งทุนและอุปกรณ์ต่างๆเวลาอยู่ใต้น้ำแล้วมันจะหนักมากนะครับ บต้องช่วยกันขนลงไปใต้น้ำใช้แรงทีมที่หนึ่งที่ลงหน้าลงไปก่อนนั้นก็เพื่อจะตัดเชือกเส้นเก่าที่มันอยู่ใต้น้ำมานานมากแล้วออกแล้วก็เก็บเศษเนี่ยขึ้นไปทิง้งส่วนทีมที่สองนำเชือกใหม่ลงไปต้องใช้วิชาเงื่อนใหเรียนมาเมื่อเช้าจัดการผูกเชือกยึดทุนไว้ที่ฐานเพื่อไม่ให้ทุนลอยไปไกลความยากนั่นก็คือ เงื่อนที่เรียนมาเมื่อเช้าอ่ะจะจํากันได้หรือเปล่าผูกไปผูกมาแบบนี้วันนั้นทั้งบ่ายครับต้องบอกว่าเราเนี่ยรับมือกับสภาพอากาศที่โหดร้ายมากๆเดี๋ยวฝนตกหนักจูๆแดดก็ออกสลับกันอยู่แบบเนี้แต่อาสาสมัครของเราก็มุ่งมั่นทำภารกิจผูกทุ่นกลางทะเลจนสำเร็จตลอดระยะเวลากว่า4ปีที่ผ่านมา การวางเรือหลวงปลาบและสัตว์กูญโจลงสู่ใต้ท้องทะเลอ่าวไทยมีส่วนช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศจนปัจจุบันนี้มีชนิดปลาเพิ่มขึ้นเป็น60ชน,นิดรวมถึงการสร้างทุนสำหรับจอดเรือก็ถือเป็นส่วนสำคัญในการช่วยรักษาแนวปะการังไม่ให้ถูกทำลายสร้างความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติที่สวยงามก็ให้เกิดรายได้จากการท่องเที่ยวแก่ชุมชนในท้องถิ่นให้มีความสุขและรอยยิ้มกันทั่วนหน้า จากความสําเร็จที่เกิดขึ้นก็ทําให้โครงการนี้ได้รับรางวัลการันตีในระดับนานาชาติมากมายส่วนตอนหน้าจะเกี่ยวกับอะไรจะไปลุยกันที่จังหวัดไหนต่อติดตามกันได้ในสำรวจรอยยิ้มผลิตความสุขบายพีดีทีอี มาถึงช่วงพิเศษสำหรับแฟนๆรายการ The Destination ของเราแล้วนะคะพรอมมีของเที่ยวลึกประจำสัปดาห์มอบให้ด้วยถ้าหากว่าตอบคำถามของเราได้ถูกต้องค่ะคำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่าห้องพักทั้ง3ห้องที่เพาพาไปชมนั้นเนี่ยมีชื่อว่าอะไรกันบ้างถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะส่งมาได้เลยที่ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะใครตอบถูกรับของเที่ยวลึกประจำสัปดาห์ไปเลยส่วนตอนนี้ไปฟังเฉลยและก็ชมรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนค่ะ หรับใครนะคะที่ชื่นชอบบรรยากาศบ้านริมน้ําแบบนี้นะคะแล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนแบบมานอนบ้านญาติมานอนบ้านเพื่อนสงบสบายแล้วก็อบอุ่นแบบนี้เนี่ยแนะนําเลยค่ะให้มาที่นี่นะคะบ้านริมน้ําพนาวนาอยู่นครชัยศรีจังหวัดนนะครปฐมนั่นเองบอกเลยว่าจะฟินแล้วก็ชิลสุดๆไปเลยค่ะส่วนใครที่ชมรายการของเราตั้งแต่ต้นไม่ทันไม่เป็นอะไรค่ะไปชมย้อนหลังกันได้นะคะที่ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะวันนี้หมดเวลาของเ่าแล้วนะคะขอตัวไปก่อนค่ะ อ๋ออย่าลืมหาเวลาออกมาท่องเที่ยวเพื่อเก็บเกี่ยวความประทับใจกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ